หงส์ที่เขาตั้งอยู่ที่ประตูกลับย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของตรงข้ามวัดโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าหงส์ตัวนี้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไงครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอปออม โอ้โหวันนี้ชุดแลดูดีนะฮะไม่ใช่อะไรมาครับผมไปทำธุระข้างนอกมานะก็เลยอาจจะแต่งตัวดูแบบแอคอาร์สมาร์ทด็อกนิดหนึ่งนะแก
ไปไปไป
และสำหรับรายการในสัปดาห์นี้นะครับผมก็คือรายการประจำสัปดาห์ที่เราเจอกันทุกวันอาทิตย์ในรายการหลอนสุดสัปดาห์ EP ที่มันก้าวข้าม100ไปแล้วพูดได้เต็มปากเลยว่า101ครับผม คือต้องขอบอกเลยว่าหลายๆคนก็คงจะรอคลิปทำบุญเนาะก็รอสักนิดนึงแล้วกันนะเนื่องจากว่าตอนนี้รอคิวตัดรอคิวลงคลิปจังหวะมันยังไม่ได้แต่อัดไว้แล้วนะครับผมรอดูกันนะจ๊ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่เริ่มตันอีกวันหนึ่งแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะทำเรื่องอะไรนะครับก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์มาปรากฏว่าไปเจออยู่หนึ่งคอมเมนต์ครับที่แบบว่าติด top เมนต์มาร่วมๆประมาณสัก2สัปดาห์ได้แล้วมั้งบอกว่าเฮ้ยพี่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมแล้วทรงผมกูเป็นส้วนเตียนอะไรครับเนี่ย จึ๊บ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  โอเคช่างมันแล้วกัน <laughs> ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอผมอ่านหัวข้อไปปรากฏว่าผมก็รู้มาสักพักแล้วนะว่าเรื่องนี้มันเคยดังในอดีตมาก่อนแต่ที่ผมไม่หยิบเรื่องนี้มาทำสักทีนึงเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นตำนานจ๋าๆมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเกี่ยวตำนานเนี่ยผมจะยกไว้เป็นอันท้ายๆที่ผมจะหยิบมาทำแต่ก็คนขอมาเยอะและคิดอะไรไม่ออกก็ จัดให้เลยครับผมโดยหัวข้อในสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือตำนานหงส์ยักษ์แห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับเฮ้ยคือถ้าพูดถึงเรื่องของตำนานหงส์ยักษ์เนี่ยผมเชื่อว่าช่วงแบบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยสนใจเยอะมากเพราะว่าอาจจะมียูทูบเบอร์หลายๆช่องเกี่ยวกับการเล่าเรื่องเนี่ยนำเรื่องนี้มาทำคลิปอยู่เยอะแยะมากมายแต่ผมจะบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ผมมารู้จักมาสักพักใหญ่ๆและเคยศึกษามาแล้วนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเคยดังในอดีตมาก่อนว่ากันว่าเรื่องนี้เนี่ยเคยมีคนพบเจอเหตุการณ์ประหลาดๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งการตั้งของหุ่นหงส์ตัวนี้ย้ายที่เองได้หายไปเองได้หรือหนักถึงขั้นที่ว่าเคยโดนหงส์ตัวนี้จู่โจมก็มีมาแล้วเช่นกันครับเอาเป็นว่าน่าสนใจขนาดนี้เพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 40,000 ไลค์เหมือนเดิมคอนทาร์ standard เท่านี้ไม่เอามากกว่าเดิมแล้วครับผมช่วยกูหน่อยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไม่ถึงแล้วใจหายโอเคเพื่อไม่ให้การรอช้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของตำนานเรื่องเล่าหรือเรื่องลี้ลับต่างๆในประเทศไทยเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งนั่นก็คือจริงๆแล้วประเทศไทยเรามีตำนานอยู่หลากหลายพื้นที่มากไม่ว่าจะเป็นทั้งสุสานโสเพณีบ้านบันไดแดงหรือแม้แต่เกาะขามน้อยที่ผมเคยทำคลิปไปสถานที่เหล่านี้ติด top five สถานที่ที่หลอนที่สุดในประเทศไทยแต่ผมจะบอกว่ามันยังมีอีกหลายสถานที่ครับที่ไม่ได้ติด top five แต่เรื่องชื่อเรื่องความหลอนและตำนานที่มาอยู่เยอะแยะมากซึ่งหนึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยคือเรื่องที่ผมหยิบมาในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของตำนานหงส์ยักษ์แห่งวัดห้วยลึกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับโดยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าพูดชื่อมาหลายๆคนก็อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าใครเคยเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดต่างๆในภาคใต้โดยวิ่งผ่านถนนเพชรเกษมขาเข้าเนี่ยทุกๆคนจะต้องเคยเห็นหุ่นรูปปั้นหงส์ยักษ์ตั้งตระหง่าอยู่ข้างทางซึ่งหุ่นรูปปั้นหงส์ยักษ์ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คที่บ่งบอกว่าพวกเราเนี่ยได้มาถึงจังหวัดภาคใต้แล้วและกำลังจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆในจังหวัดภาคใต้เหล่านั้นแต่ผมจะบอกว่าหุ่นรูปปั้นตรงนี้มันมีที่มาและมันมีสิ่งที่น่าลี้ลับกว่าที่คิดมันไม่ใช่เพียงแค่รูปปั้นธรรมดาเท่านั้นครับโดยข้อมูลของรูปปั้นหงส์ยักษ์ที่ผมค้นหามาตรงนี้เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่าข้อมูลมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆแต่ถ้าเราลองเจาะลึกข้อมูลไปเรื่อยๆมันจะมีความเกี่ยวข้องกับวัดที่หงส์ยักษ์ตัวนี้สร้างอยู่โดยวัดตรงนั้นที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือวัดที่ผมพูดชื่อไปนั่นก็คือวัดห้วยลึกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยประวัติวัดห้วยลึกตรงนี้เนี่ยมันก็มีประวัติค่อนข้างที่จะน้อยมากๆแต่เท่าที่รู้มาคือในอดีตเนี่ยวัดแห่งนี้ไม่ได้ชื่อว่าวัดห้วยลึกแต่วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ที่มีชื่อว่าห้วยหงทองแต่ถามว่าคำว่าห้วยหงทองในณที่นี้ที่มามันเป็นยังไงตรงนี้ไม่มีใครสามารถทราบได้แล้วข้อมูลตามโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแทบจะไม่มีเลยถ้าให้คาดเดากันมันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างสำนักสงฆ์แห่งนี้สมัยก่อนอาจจะมีหงส์อยู่เป็นจำนวนมากเลยทำให้สถานที่นี้เนี่ยใช้หงส์เป็นสัญลักษณ์ประจำสำนักสงฆ์แห่งนี้และก็ได้ตั้งชื่อนี้ขึ้นมาหรือว่าอาจจะมีสาเหตุที่ว่าเคยมีหงส์สีทองอยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้เขาก็เลยได้ตั้งชื่อห้วยหงส์ทองขึ้นมาหรืออาจจะเป็นไปได้ตามแนวความเชื่อที่เขาเล่ากันมานั่นก็คือเคยมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่จำอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เขาเคยมีหงส์ทองเข้ามาเข้าฝันและเคยให้พรให้โชคให้ลาภแก่วัดแห่งนี้นั่นเองครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตรงนี้มันเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นเพราะข้อมูลที่ไปหามาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้อยมากแต่ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับเพราะประเด็นจริงๆมันอยู่ที่รูปปั้นหงส์ยักษ์ที่ถูกตั้งอยู่ที่ทางประตูวัดโดยรูปปั้นหงส์ยักษ์ที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยตามข้อมูลที่ผมไปหามาคือเขาได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วรูปปั้นหงส์ยักษ์ตรงนี้มันมีมานานตั้งแต่อดีตหลายสิบปีแล้วแต่ในระยะเวลาหลังมาเนี่ยมันได้มีการขยายถนนจาก2เลนกลายเป็น4เลนซึ่งถนนที่ขยายมาเนี่ยมันก็เข้ามาอยู่หน้าวัดพอดีซึ่งเจ้าหงส์ยักษ์ตัวเนี้ยมันได้เหลื่อมเข้าไปที่ถนนแต่ไอ้คำว่าเหลื่อมตรงเนี้ยเขาไม่ได้เหลื่อมที่ลำตัวเขาไม่ได้เหลื่อมที่ฐานแต่ปลายปากหรือส่วนหัวเนี่ยมันเหลื่อมเข้ามาซึ่งมันอาจจะทำให้มีการบดบังทัศนียภาพในตอนกลางคืนและอาจจะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเกิดความตกใจในเงามืดตอนกลางคืนก็เป็นได้โทางกรมขนส่งหรือว่าทางกรมทางหลวงต่างๆเนี่ยเขาก็เลยได้มีโครงการการรื้อถอนเจ้าหงส์ตัวนี้เกิดขึ้นแต่มันได้มีเรื่องราวประหลาดๆเกิดขึ้นกับการรื้อถอนครั้งนี้อยู่บ่อยครั้งมากไม่ว่าจะเป็นทั้งกรณีของคนงานต่างๆเคยถูกหงส์เนี่ยเข้ามาในฝันและบุกเข้ามาโจมตีก็มีหรือจะมีเหตุการณ์ที่คนงานบางคนเนี่ยก็อาจจะได้ยินเสียงโหยหวนคล้ายๆเสียงของหงส์ล่องลอยมาจากไหนก็ไม่รู้หรืออาจจะหนักที่สุดเลยก็เคยมีคนเล่าว่าเคยมีทีมงานวิศวกรที่เขาจะมารื้อถอนแห่งนี้ได้เข้ามาแล้วพบกับสิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือหงส์ที่เขาตั้งอยู่ที่ประตูกลับย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของตรงข้ามวัดโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าหงส์ตัวนี้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไงครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับคือตอนนี้ขนผมลุกมากแล้วตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงคืนนะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรขอประทานอภัยจริงๆเวลาพอเล่าเรื่องอะไรหลอนๆแล้วขนลุกพอสมควรเลยอ่ะโอเคต่อนะครับ และจากการเจาะลึกหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ยปรากฏว่ามันได้เคยมีคนหลายๆคนเจอเหตุการณ์ประหลาดคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เหล่านี้ได้เจอเขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยขับรถผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืนหรือยามวิกาลบางคนได้ยินเสียงโหยหวนเหมือนเสียงร้องของสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งคล้ายๆกับนกในตอนกลางคืนบ้างหรือบางคนเนี่ยก็เคยเห็นรูปปั้นหงส์ตรงนี้ย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกับวัดหรือบางทีรูปปั้นหงส์ตรงนี้ก็หายไปเลยและโผล่มาอีกทีในตอนเช้าหรือบางคนเนี่ยหนักที่สุดถึงขั้นที่ว่าเคยถูกอะไรสักอย่างหนึ่งบินโฉบกับรถของเขาจนทำให้เขาเนี่ยต้องหักหลบและประสบอุบัติเหตุตรงนั้นเลยก็มีเช่นกันครับแต่ความเฮี้ยนและความสยองเนี่ยมันก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นเพราะตรงนี้เนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งตำนานที่คนพูดถึงกันมากที่สุดและคนบอกว่าเป็นตำนานที่คนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นพลังเหนือธรรมชาติของหงส์ตัวนี้ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนั่นก็คือเรื่องของหงส์ตัวนี้เคยมีคราบเลือดติดที่ปากและเคยเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่บริเวณรอบแห่งนี้อยู่นับครั้งไม่ถ้วนครับคือตรงนี้ต้องขอบอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อนะครับและก็ต้องขอบอกก่อนว่ามันเป็นคำให้การของชาวบ้านที่เขาบอกว่าในช่วงนั้นมันจะมีอยู่เวลาหนึ่งที่หงส์เนี่ยอยู่ดีๆก็เหมือนมีคราบสีแดงๆคล้ายๆกับคราบเลือดเนี่ยเปื้อนอยู่ที่บริเวณปลายปากซึ่งในตอนแรกเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นสีตกหรือมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติอะไรบางอย่างแต่หลังจากที่ได้มีการพบเจอรอยสีแดงติดที่ปากของหงส์ตัวนั้นปรากฏว่ามันก็ได้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้คนเนี่ยถึงขั้นที่ว่าบาดเจ็บถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสเลยหรือบางคนเนี่ยเสียชีวิตจากการขับผ่านถนนเส้นนี้เลยก็มีเช่นกันครับซึ่งเหตุการณ์รอยเลือดที่เกิดขึ้นบนปากนกแห่งนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อกันว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนในถนนบริเวณนี้ก็ได้มันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ว่าหงส์ตัวนี้อาจจะบินหายไปตอนกลางคืนและโผล่ให้คนที่สัญจรไปมาในตอนกลางคืนเห็นและทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยบาดเจ็บจนถึงขั้นเสียชีวิตและไปทำการกินเลือดของคนเหล่านั้นมาก่อนที่จะมายืนอยู่ในจุดเดิมก็เป็นได้ ชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยเขาเชื่อแบบนั้นกัน ซึ่งพอในเวลาต่อมาพอเรื่องนี้โด่งดังขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มทำให้คนที่อยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนั้น หรือวัดห้วยลึกตรงนั้นเนี่ยเขาต้องทำการแก้ปัญหาในด้านความเชื่อทำให้คนสบายใจขึ้น ทางเจ้าอาวาสหรือทางสำนักสงฆ์ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้มีการทำโซ่ตรวนขึ้นมา โดยการสร้างคล้องไว้ที่ขารูปปั้นนกตัวนั้น หลังจากนั้นมาเนี่ยแทบไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นน้อยมากๆ แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างน่าแปลกใจและน่าสงสัยมากว่ามันเป็นไปได้ยังไง แต่หลังจากที่มีการสร้างโซ่ตรวนและล่ามโซ่ไว้เนี่ย มันก็ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแทน นั่นก็คือเหตุการณ์ที่มีเสียงโหยหวน เสียงร้องโอดครวญเกิดขึ้นในตอนกลางคืน ให้คนที่ขับผ่านไปผ่านมาในบริเวณนี้เนี่ยได้ยินเสียงและเกิดอาการหลอนตามๆกัน ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้พอสำนักสงฆ์แห่งนี้ได้ยินมากขึ้น เขาก็ต้องจัดการทางด้านความเชื่อนั่นก็คือเขาเนี่ยได้ทำการตัดโซ่ตรวนตรงนั้นออก และได้ทำการสร้างรูปปั้นรูปหงส์ตัวเล็กขึ้นมา หรือเป็นรูปลูกหงส์ขึ้นมาไว้ข้างๆกับหงส์ตัวนั้น ซึ่งในตรงนี้เนี่ยถ้าเอาตามความเชื่อตอนที่ผมได้ไปหาข้อมูลมา ผมคิดว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ ในด้านความเชื่อคือเขาเชื่อว่าหงส์ตัวเนี้ยน่าจะเป็นหงส์ตัวแม่ที่เขาจะออกบินไปหาลูกในตอนกลางคืน ซึ่งบางคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเกิดจากความดวงซวย หรือคนที่มีเซนส์เห็นหงส์เหล่านั้น และเกิดความตกใจจนทำให้เกิดการหักหลบเลี้ยว และเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เป็นได้ แต่ตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นความเชื่อ แต่ความเชื่อตรงนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าหลังจากที่ได้มีการสร้างรูปปั้นลูกหงส์ขึ้นมา แทบไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในถนนเส้นนั้นเลยครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจและแปลกใจมากๆ และตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับหงส์ยักษ์ในวัดห้วยลึกที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามเหมือนเดิมว่าพี่เอฟคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา ถ้าให้ผมพูดตรงนี้ ผมไม่สามารถยืนยันได้ 100% ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ ผมขอตอบเป็นกลางว่าผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันครับ โดยคำว่าเชื่อกับไม่เชื่อตรงนี้ ผมขอแยกเป็น 2 เหตุและผล โดยเหตุและผลแรกเนี่ยในด้านความเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติจริง ๆ ผมมองว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นตามหลักเหตุและผลที่เขาบอกว่าหงส์ตัวนี้อาจจะบินออกตามหาลูกในตอนกลางคืน และสำหรับใครที่ขับรถผ่านมาผ่านไปในยามวิกาลเนี่ยคนเหล่านั้นถ้าเกิดเซนส์ดีๆ หรือดวงตกก็อาจจะเห็นหงส์ตัวนั้นบินโฉบไปโฉบมาจนทำให้เกิดการตกใจและเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เป็นได้ แต่ถ้าเรามองในด้านของหลักความเป็นจริง หรือไม่ได้เชื่อเรื่องความลี้ลับเนี่ยตรงเนี้ยผมมองในตามหลักเหตุผลว่าจริง ๆ ถนนเส้นนั้นเนี่ยมันเป็นถนนที่ค่อนข้างมืด ในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีไฟอยู่รอบทาง เป็นถนนเพียงแค่2เลนและมีแต่ป่าทึบ ฉะนั้นแล้วในการขับรถตอนกลางคืนเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยว่าถ้าทัศนียภาพมันต่ำหรือถ้าเราเกิดอาการมึนเมาหรือพักผ่อนน้อยเนี่ยเราขับมาเรื่อยๆ เราอาจจะเกิดจินตนาการเราอาจจะเกิดภาพหลอนจากการที่เห็นเงาของหงส์ยักษ์ตัวนั้น และทำให้เราตกใจจนทำให้เราต้องหักหลบหนีก็เป็นได้ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นหลักเหตุและผลที่สามารถมองได้เช่นกัน แต่ถามว่าตรงนี้สามารถสรุปใจความลึกๆได้ไหมผมต้องขอบอกเลยว่าผมไม่สามารถสรุปได้ ผมบอกได้เพียงแค่ว่าผมเชื่อครึ่งหนึ่งในด้านความเชื่อ และอีกครึ่งหนึ่งผมไม่เชื่อ ผมให้เป็น 50-50 แทนละกันครับเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของหงส์ยักษ์ตัวนี้ในวัดห้วยลึกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ละคนคิดว่าเรื่องนี้เป็นตำนานที่เกิดขึ้นจริงหรือมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่คนเนี่ยอาจจะมโนขึ้นมาจากการตาฝาดการขับรถกลางคืนการพักผ่อนน้อยหรือการเมาสุราและขับรถแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยแล้วกันนะครับและอย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อเราต้องเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันใครที่มีความเชื่อตรงนี้เราก็ต้องเคารพใครที่ไม่เชื่อเราก็ต้องเคารพความคิดเห็นของคนเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับสัปดาห์นี้ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและสัปดาห์หน้าหลอนสุดสัปดาห์อยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ปู